ของดวงดาวจรัสแสงบ้างไหมคะ จะทำยังไงให้ค้นพบดวงดาวได้คะ
เอ่อจริงๆแล้วผมว่าต้องออกตัวก่อนครับว่า ดาวแห่งวชิรปราการนะจริงๆแล้วต้องต้องเล่าย้อนไปเมื่อสิบปีไม่รู้จะแก่ไปหรือเปล่าเนี่ยถ้าสิบปีทีมงาน Light and Sound ผมจะเหลืออะไรนะครับตอนนี้ <laughs> นะจริงๆแล้วคือรู้สึกผูกพันกับที่นี่ครับพี่อ้อยแล้วก็จะบอกว่าดาวแห่งวชิรปราการผมบอกเลยว่าเยอะมาก แต่บางครั้งนะครับอาจจะขาดช่าง เอาไม่เป็นดาวเป็นเพชรดีกว่า ขาดช่างที่จะมาเจียระไนเพชรเม็ดนั้นให้งดงาม แต่สมมุติถ้าครูเป็นช่าง ครูก็ต้องรอโอกาสดีๆที่ช่างคนนี้จะได้เข้ามาและได้ผ่านพบกันด้วยอาจจะเป็นตั้งแต่ชาติที่แล้ว <laughs> ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วกับที่นี่เรามีเรามีดาวหลายดวงครับตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วเนาะแต่เราก็เดี๋ยวไปย้อนเอาแล้วกันว่ามีใครบ้างนะครับอัปเดตไปล่าสุดสำหรับดาวที่นี่ผมจริงๆแล้วเท่าที่ผมมองตรงนี้ครับ ผมก็เหมือนจะเห็นนะ แต่ด้วยโอกาสคงเข้าไปฉุดกระชากไม่ได้เพราะตอนนี้เอาเป็นคิวๆไปแต่ตอนนี้ผมบอกดาวทุกดวงตรงนี้เลยครับ ผมเห็นไม่ชัดขอให้นั่งหลังตรงๆหน่อยได้ไหมครับยืดเลยครับอ่า
อันนี้คือเวทีคุณภาพนะคะ
ได้นะครับตอนนี้ดาวก็กำลังจะอย่างนี้กันหมดนะครับ
ต้องนั่งหลังตรงนะคะลูกนะคะ เราต้องคอยจะอยู่เรื่อยนะคะเวลาภาพชุมนุมค่ะนั่งหลังตรงๆนะคะบ่อยมากที่เราต้องเตือนกัน
ไม่ไม่
ดูน้องกิ๊กสิคะหลังตรงค่ะลูก
แต่ลงไปถามก่อนจะตรงได้ขนาดนี้ก็
ต้องฝึก
ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
กว่าจะเป็นดวงดาวได้ค่ะ
ครับพี่อ้อย
น้องกิ๊กมีความโดดเด่นยังไงคะถึงได้สะดุดตาครูโออย่างยิ่งเป็นต้องเจียระไนเพชรนี้ให้เจิดจรัสได้อะค่ะ
ยกความดีให้ แฟนผมครับพี่ตุ๊กที่เขาพูดถึงจริงๆแล้วจริงแล้วพี่ตุ๊กจะมีหน้าที่เป็นพยาบาลครับแล้วก็เลี้ยงลูกวันนี้ครัวลูกชายมาสามคน จริงๆแล้วแผนของการเอาเซ็นลูกชายครับ แต่ลูกชายยืนหน่อยครับสามคนยืนหน่อยครับยืนให้พี่ๆดูหน่อยเร็วยืนเลย